JK โนสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ ขนาดพื้นที่ 75 ตารางวา 3 ห้องนอน มีที่จอดรถ 2 คันนะคะ มี 1 ห้องน้ำค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของขายเองอยู่ที่ตำบลบางขุนไกร อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีค่ะทุกท่าน บ้านดอนผิงแดดนะคะ 2,400,000 บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ สภาพยังดีอยู่ สามารถเข้าอยู่อาศัยกันได้เลย ถ้าใครสนใจแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อนัดชมพื้นที่กันได้ โทรคุยติดต่อสอบถาม หรือว่าต้องการนัดชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ สามารถทักคุยรายละเอียดจากผู้ขายกันได้โดยตรง ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ JK โนได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นรวมถึงช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วยสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ